เกษตรยุคใหม่สไตล์เจ้าสัวน้อยมาแล้วนะครับ ครับก็ กราบสวัสดีนะครับผม ครับวันนี้จะพาเขาสวนนะครับ ตัดหญ้า นะครับหญ้าหลายหลาย นะครับเขาสวนกล้วย สวนทุเรียน สวนละมุดนะครับ มานี่ก็ไป เพิ่งถอยมาใหม่นะครับเนี่ย เครื่องตัดหญ้านะครับ มันจะเป็นแบบ ล้อยูนะครับเนี่ย ล้อยูนะครับ ส่วนที่ยี่ห้อหยังก็ไปหาเบิ่งเอานะครับ หาเบิ่งเอาเด้อ นะครับอยู่ตัวบนเฮาอยู่ อูเฮามีหมดนะครับโฆษณาให้เขาได้ยังไง ราคาก็ ช่วงที่ผมไปซื้อมันก็อยู่ ได้ส่วนลดแล้วมันก็อยู่ประมาณ3,000 3,700นะครับ 3,700ก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีอยู่นะครับ ครับอันนี้ใส่ได้ทั้งใบ ได้ทุกใบนะครับนี่ใส่ใบวงเวียนก็ได้ใส่ใบตัดนั่นก็ได้หรือว่าใส่เอ็นก็ได้ครับแต่ว่านี่ผม สิใส่เอ็นนะครับ ตัดดี นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัดดีมันตอบโจทย์อยู่นะครับ ก็เป็น แบบนี้นะครับแต่ว่านี่ก็เอาใส่ไว้เพื่อกัน พวกเศษไม้เศษนั่นมันเลียนใส่นะครับ ก็เลย กันไว้นะครับ ก็ ถือว่าของเขาดีอยู่ครับ มันสบายเนาะเอาไปตัด ตัดหญ้าให้งัวก็ไปนำคันแท่นานำหยังก็นำไร่นำนาก็สิโอเคอยู่เนาะ นะครับ ก็บ่มีนะครับ ตัดดีนะครับ เปลี่ยนเป็นใบเอ็นนะครับหรือว่าคันอยากเอาใบ วงเวียนก็ได้นะครับใบ ไอ้นั่นก็ได้นะครับได้ทุกใบนะครับนี่เขาให้มาทุกใบนะครับ กันมันสิลง มันสิพอดีนะครับ เวลาเราตัดไปอยู่ไปใส่มันก็สิพอดีพอดีนะครับใส่ ทุกความ เรื่องปกตินะครับอันนี้เป็นสวิตช์ อันนี้เป็นคันเร่งนะครับ เวลาจับมาคันเร่งมันสิอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ถนัดผมสิเอาใส่ หาเสียบไปยังมาใส่เอา เปิ้นเลย เอาไปตัดหญ้าให้งัวให้ควายก็ดีคือกันนะครับ เพราะว่าหญ้าพวกนี้แหละครับนี่ หญ้า มันก็ตัดง่ายดีนะครับ ง่ายดีอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมสิสตาร์ทให้เบิ่ง สิสตาร์ทให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับ น่าสนใจบ่ แต่ผมก็ว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอ้ย คันไปตัดหญ้าให้งัวให้ควายก็บ่เมื่อยแหม ที่สำคัญว่ามันบ่เมื่อยนะครับ บ่เมื่อย มันบ่ได้พายเนาะ มันบ่ได้สะพายแล้วก็ตอบโจทย์อยู่ ราคาก็บ่แพงนะครับ ผมไปซื้อมาอาทิตย์ก่อนนี่มันจะราคา 3,700 นะครับ 3,700 นะครับ อยู่โกลบอลเฮาส์ อยู่ดูโฮมนะครับ ดูโฮม โฮมโปรมื้อนี้ ฝ่ายทางการสินค้าการเกษตรมีหมดนะครับ ก็อยากให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทเครื่องเบิ่งนะครับ แล้วก็สตาร์ทให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามันก็เสียงจะดังจักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็ตัดนี่นะครับ สิตัดนี่เบิ่งนะครับ มันสิเป็นจั่งใด ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิโอเคบ่นะครับ ผู้ใดอยากจะได้ ผู้ใดสิตัดสินใจซื้อก็โอเคอยู่ แต่ว่าผมว่าไปตัดหญ้าตัดนั่นให้งัวให้ควาย แต่ว่าคันใส่ใบนั้นมันก็สิบ่หมุนปานนี้นะครับ แต่ว่านี่ผมใส่ใบ ผมใส่เอ็นนะครับ ผมใส่เอ็นมันก็เลย ซึ่งมันก็ปลอดภัยนำนะครับ เฮาตัดหญ้า เฮาตัดทิ้ง เฮาบ่ได้ตัดให้งัวให้ควาย แต่คันใส่ใบวงเดือน ใบไอ้เหลี่ยมมันก็โอเคอยู่ บ่ มันก็สิไกได้ดีแหละครับ นำคันทงคันแทจั่งซี้ เฮาไปตัดเฮาโยกไปเลยก็ตัดได้เลยก็สบาย โอ้ ก็ดีคือกันนะครับ เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าเสียงก็สิดังจักหน่อยก็เบิ่งเอานะครับ อันนี้มันสิ นะครับ ใส่แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิใส่สมอทอกก่อนนะครับ สิใส่มันไปนำนะครับ ให้ใส่ นี่นะครับ ตัดหญ้าครับวันนี้ โอเคนะครับ นี่ใส่สมอทอกเลย ตัดให้เบิ่งนะครับ นะครับ นี่ครับ โอ้ยตัด ขาดหมดแล้วครับ แอนหมดแล้ว โอ้เสียงดังพี่น้องเอ้ย พอฟังนะครับ เป็นเราเหรอครับเนี่ย ใส่เลย ครับผมพี่น้องครับมึง มันก็แห้งนะครับ ถือว่าแห้งอยู่นะครับ แต่ว่า เราไปตัด หญ้าว่าไป ตัดหญ้า เอา โยกใส่เลย ครับโอ้ อันนี้ก็ ป่ากล้วยเนาะ มันก็บ่ปวดนะครับบ่เมื่อยหรอกครับบ่ปวด แขนบ่ปวดคอ เป็นข้อนะครับ จับคมใช่เลยนะครับ ต้องการ โอ้แห้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับตอบโจทย์อยู่ ตอบโจทย์อยู่นะครับ เบิ่งนะครับ จับแจงมาเลยนะครับจับมือเดียวแจงมาเลย เบิ่งครับเบิ่งครับนี่แหละผลงานเขา ผมก็ว่ามันโอเคอยู่นะครับ ที่มันคันมันบ่ปวดแอวนะ เอ้ามันก็คันหน่อยนะ มีงัวมีควายนะครับมีหาตัด ลงชั้นอยากให้งัวให้ควายก็ โอเคดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับนี่น้ำมันก็ประหยัดประหยัดนะครับ ดีแล้วครับ โอ้ย มันใบกล้วยหลายนะ ก็ดี มันใบกล้วยหลายมันก็ติดดี ใบกล้วยมันเข้า เบิ่งผลงานนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับใครต้องการนะครับ ก็ไปหาเลือกเบิ่งเอานะครับ เพราะว่าผม อันนี้บ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นดอก แต่ว่าของเอามาเฮ็ดแล้ว ซื้อมาแล้วมันตอบโจทย์ไหมครับ มันตอบโจทย์ มันตอบโจทย์ดีนะ ตอบโจทย์ดีนะ ตัดง่าย นะครับ ตอบโจทย์ดีนะครับ ก็เลยแนะนำแหละครับ อ๋อ หมากละมุดก็สุกแล้วครับ แต่ว่ามันหัน โอ้ย ช่วงนี้ฝนตก เทิงจ้านไหนสุกอันไหนบ่สุก มันหลายรุ่นเนาะ ล้มเป็นราวแล้วครับ นี่แหละครับผลงาน ใส่มือเดียวเลยครับ จับมือเดียว แล่นไปเลย ยู้ก็ยู้ง่ายนะครับ เพราะมัน โอเคนะครับ คักแน่ นี่นะครับ อันนี้บ่บอกยี่ห้อนะครับ แล้วแต่จะไปเลือกซื้อเอานะครับ เพราะมันก็หลายทุกมื้อนี้ออกมารุ่นนั่น แต่ว่าผมว่ามันดี ดีหม่องที่ว่ามันบ่ปวดคอ บ่ปวดไหล่นะครับ บ่คืออันสะพายนะครับ ราคาก็บ่ต่างกันปานใดนะครับ แต่อันนี้เอามาก็ ผมบอกว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ 3,700 นะครับ มันก็บ่ต่างกันปานใดนะ ราคาก็โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ในการตัดก็ง่ายดีแหละครับ ประหยัดน้ำมันแฮง อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับไปตัดในงานฮั้วงานสวนนะครับ หรือว่าคันบ่ย้านว่ามุ่นงัวควายสิกิน แต่ว่าก็ใช้ใบวงเดือนใบหยังก็ได้นะครับ ใบวงเดือนก็ได้ ใบหยังก็ได้ หญ้าก็สิออกมางามนะครับ แต่ว่านี่ผมใช้ตัดถิ่มเนาะ เลยเอาใช้เอ็นนะครับ เอ็นตัดนะครับ เอ็น เป็นใบเอ็นนะ เป็นเศษเอ็นนะครับเนี่ย ก็มุ่นออกหมดนะครับเนี่ย นะครับ เอ็นก็บ่เปลืองปานใดนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็ใช้ได้แหละครับ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าแล้วครับ โอ้ย ฝนตกน้ำท่วมนะครับ น้ำก็ ต้นกล้วยก็กำลังใหญ่ นะครับ กำลังออกเครือต้นหม่อนมื้อนี้นะครับ ที่เอามาปลูกไว้นะครับ รอบนั้น กำลังแตกกอแตกต้นนะครับ ก็ถือว่า โอเคดีนะครับ นี่กำลังงามนะครับ นะครับผม ครับ ก็ฝากไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ จากใจกะคันชอบ คันถูกใจกะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ ช่องบ้านองุ่นสวรรยานะครับ ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หรือว่าพี่น้องมีคอมเมนต์อันใดก็คอมเมนต์มาเว้ามากล่าวมาถามกันได้นะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม